นู่นปะ น่าจะ safe สุดแล้ว
เปลี่ยนกูผู้บริโภค
เออ
มีตู้ร้านข้าวกูกินก่อนที่กูจะร้าน มีป่ะซุ้มอะไร มีซุ้มข้าวอ่ะ
ซุ้มน้ำเนี่ยน้ำตาสิ
มันจะมีร้านข้าว
ตรงนู้นบอกเขาอยู่กันเยอะๆนู่นว่า
อ๋อนี่ไงโรเบตใช่ใช่
อ้าว
ข้าวได้อิ่มหลับเครื่องในไก่ กะเพราลูกชิ้นคะน้าหมูกรอบ
มีเครื่องในปอดป่ะ
เหี้ยอย่าพูดเรื่องนี้ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเปรี้ยว
ไปนอนล็อกสุดท้ายดีกว่า
นู่นอะ
แอร์เย็นนะ
ล็อกสุดท้ายอ่ะ ไอริมแอร์ที่จะ
วุ่นวาย
ตรงนี้คนมันเยอะไปอ่ะ
นู่นมาฝั่งนู้น
อ๋อเงียบๆหน่อย
เนี่ยฝั่งนู้นเงียบ
เราเป็นคนไร้บ้าน
มาลำบากแท้
โฮมเลสแท้ๆเนี่ย
ๆประสบการณ์ไอ้เหี้ย homeless ไอ้สัตว์ น่ารักชิบหาย
ฮะ
ผมน่ารักชิบหายเลย
9 ชั่วโมง
สามทุ่ม สามทุ่ม 39
8 ชั่วโมง
ขึ้นรถตอน6:10เหลืออีก8 ชั่วโมง เอ้ยชีวิต เปิดอีกทีตี 3แล้วไม่มีใครบอกกูด้วยสถานีปิด5 ทุ่ม
เออ ไอ้ยี่กูไม่รู้เนี่ยกูไม่เคยอ่านไม่เคยดูใน
เปิดอีกทีตี 3:40อุ้ย
4 ชั่วโมงครึ่ง
สบายใจได้
กูว่าเขานอนรอ
ไหน
นั่นแหละ
น่าจะมีบ้าง
ไม่น่านอนรถไฟนะน่านอนไม่รถไฟ
น่านอนยาวนะ
นอนยาวนอนเล่นนอน
กันเขากันคนอย่างนี้
ใช่เขากันพวกที่เขาไปนอนวุ่นวายไง
ใช่
เขากันพวก homeless เข้าไปคนมันเยอะแบบว่าถ้าปล่อยแบบนอนเต็มที่ทั้งวันทั้งคืนแม่งก็เละเทะ
ใช่ อ่าใช่
ใช่นอนได้ทั้งวันอ่ะ
ดิ เออ
สบายกว่าบ้านอีก
บ้านมีห้องน้ำมีแอร์นะมีนอนก็สบายบ้านเนี่ย
มันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว
เป็นไงบ้างครับ มีร้านอะไรบ้าง
ข้าวก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นอะไรเงี้ย
ห้องน้ำป่ะ
อืม
เมียบอกไปลำบากจะไปทำไมต่ำเคยได้ยินยังไงหรอกเมียต่ำพูดว่าไปลำบากกูจะ ก็ไม่ลำบากแล้วก็นอนห้องก็นอนเย็นๆสบายเดี๋ยวก็เช้าแล้วเอากูนะก็ไม่ลำบากเลยก็นอนเย็นๆสบายไม่ต้องเปลืองห้องแรม
อ่า
อืม
อ่า
700-800ไอ้เหี้ยเมียมันรู้ล่วงหน้านี่ไงว่าเขาจะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยชีวิตเปลี่ยนเลยทีนี้
อากาศไม่ต่างกันเลยอ่ะ
ดีไม่ร้อนนะก็ยังไม่เย็นแต่ก็ไม่ร้อนเนี่ยถ้าร้อนนี่งานเข้าดิไม่ใช่นาร้อนไงแล้วเอาว่าเราเป็นมีนาเมษาเนอะ
เออ ใช่
วิ่งร้อนอย่างเงี้ยมันก็ร้อนมืดๆอ่ะ นั่งรถเมล์เล่นที่อื่นไหม
ก็ ฮะ
นั่งรถเมล์เล่นที่
ไปไหนเหี้ยไปหา
ก็อยากนั่งเฉยๆน่าเบื่อไง
อันนี้มีลูกชิ้นมีข้าวมีเตี๋ยว
แต่ว่าเดี๋ยวแต่ว่า5 ทุ่มไม่คืนเข้ามันเข้าไปขี้อ่ะไว้เออแล้วค่อยนอนไอ้เหี้ยผิดแผนเฉยเลยแม่
โรงแรมไนท์พาเลทอะครับ
โรงแรม
อ่า ครับผม ธรรมระ แท็กซี่ แท็กซี่ไปไหมครับพี่
ฮะ
เท่าไหร่นะครับ
โอ้ย
อ่า
ดีเลยนะ
อ๋อโอเคครับพี่
เฮ้ยทีวีเนี่ย
ได้ครับ
เฮ้ยกูเปิดทีวีดูได้ปะเนี่ยมันรบกวนพวกมึงนอนปะเนี่ย
ไม่ ขอบคุณครับพี่ เอาไปแล้วเฮียหลังจากเป็น homeless ไอ้สัตว์
เอาไว้ เป็น homeless อยู่15 นาที แหมเราใช้เงินแก้ปัญหาว่ะ
หลับสนิทป่ะ
สนิทเลยเย็น
นู่นตรงข้ามมึงนู่น
ทำไมหลับไม่หลับ
โบคู่มึง
กูคนเนี้ยกูก็ไม่รู้กูหลับจนกู
ไปไหนครับเนี่ย
ไป โคราช
โคราช
เอาเยอะเอาเยอะ
ได้
อะไรวะ
3 ชั่วโมง
ไปไหนครับ
ศรีสะเกษ
โอ้
เลยไปอีก
กี่ชั่วโมงครับพี่
ได้มาได้
ประมาณ 7 ชั่วโมง
นี่เรา
7เลยเหรอครับ
โคราชนี่ประมาณ3 ครึ่ง
อ่า
Such a fine sight at the right time. I'll be your lifeline to a good time. There's a good time a coming. You're the one and only, no exception. Keep on moving in the same direction. Yeah, I see.
นมเย็นชาเขียวชามะนาว10 บาทค่ะ แก้วละ10 บาทจะข้าวไหมคะ นมเย็นชาเขียวชามะนาวไข่ดาว
ติดเล่นเฉยสัส
มันจะต้องมีดิวอะไรสักอย่างหนึ่ง
เอาไงไปรถไหนดี
เดี๋ยวข้างหน้ากูเชื่อว่า
ตามเขาไปเนี่ย
มีคนเพียบ
ใช่
รถรับจ้างที่จะพาไปอะ
ไม่ต้องเช่ามอเตอร์ไซค์นะ นั่งไปนั่งกลับด้วยจบไปนะ
ขอดูราคาก่อน
ไม่ต้องเอามอเตอร์ไซค์ภาระด้วย
เออ
ไม่กดมา ไม่บอกแค่คนละ100 150 150ก็เกินก็พอแล้วนะคนละ 150
นี่ ดูก็รู้เลยเนี่ย
ถ้าคน150ก็เกินแล้วนะ
นี่
กินแถวนี้ก่อนลุกเข้าเลยถือว่าหาอะไรกินก่อนไหม
หาอะไรกินก่อนได้ไม่ต้องรีบนี่กี่โมงเองเที่ยง
นี่ยังไม่เที่ยงเลย
ขึ้นไปก็ร้อนเปล่าๆ ไปสอบถามราคาก่อนดีกว่า
เนี่ยเหรอ
<laughs> เท่าไหร่ครับ
ไปที่ไหนครับ
Big Moutain
ไปหางวัวเนาะ
ใช่
คนละ150ครับพี่
โอเคเดี๋ยวผมกลับมา
เอาเลย
150ไปกินข้าวก่อน
ข้าวมันไก่ครับ
เฮ้ยดูดีว่ะ
เอาค่าเช่ามอเตอร์ไซค์ ไปจ่ายค่าวินเนี่ยเราไม่ต้องเสียค่าจอดเพราะเราเอามอเตอร์ไซค์ไปจอดเสีย
อืม
คันละ
150เหรอ
150 2 คืนก็300
มันก็ไม่ต้องจ่ายค่า
ค่าเช่าจอดรถ
ก็เหมือนเรามาเสียค่าเที่ยวหนึ่ง
ใช่ใช่ มาไป2 คันก็จ่าย600
อืม
2 คันจ่าย600เออ แต่ถ้าไม่มอเตอร์ไซค์เราก็จะไปไหนเราต้องเดินเนี่ยแถวนั้นเราไม่ขี่รถนอกไม่ได้
เอาน้ำแข็งเปล่าใช่ไหมครับ
ขอบคุณครับ เฮ้ยดูดีอ่ะ
Keep on coming, keep on coming, keep on coming my way.
ขอบคุณครับ
แล้วโทรอะไรแบบปะ
ไอ้ต่ำอยู่ไหนอะ
เออซ้ายโทรหาเหรอพี่เป็นพี่ตรงไหนครับเนี่ยผมมาโทรยังไงเนี่ย
จบกูรอดแล้ว
ทำไมเจอหลายด่าน
ไอ้ที่นี่กูมาเที่ยวหรือกูมาตรวจอะไรเอามาเนี่ย
ไม่ใช่เราไม่ออกไปเต็นท์กันเหรอ
งงว่าเดินอ้อมทำไม <laughs> ยังไกล
จริงๆเราเดินออกตรงงานตรงนี้ก็ได้นะ
ใช่
ที่เป็นรถตัดอะนะ
ใช่
เอ๊ะใคร
GPS มึงตรงมั้ยเนี่ยไอ้เหี้ย
โทรศัพท์เครื่องละ3,000 กว่าบาทเอาอะไรมากมาย
โอ้โห
มีห้องน้ำเหรอ มีแล้วมั้งมีทุกที่แล้วนะ เฮ้ยอย่างนี้4-5 โลพี่เอ๋
ฮะ ได้ปะได้ปะ ใช่หรือเปล่าล่ะ
ใช่
ใช่แต่นี้นะ
เข้าไหน
เข้าทางนี้
เอาอะไรคะกะเพราหมูสับ
คนเดียวนะเพราะคนเดียว2 คืน 1,500ถ้าสองคน 1,800
ไหนวะ
โอ้สาม
หอบ
มึงลงเนี่ยถึงแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ย
มึงเดินไปนู่นทำไม
ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยหอบ
ผมมั่นใจไง
แล้วไปเดินฝ่าเต็นท์ทำไมให้มันเบียดขาเดินเนี่ยจานเขียวจานใหญ่อยู่เนี่ยเนี่ย แล้วดื้อด้วยนะ
ก็เห็นอยู่ก็เห็นอาจารย์ใหญ่พี่โอดิ
ก็คลิปเขาลงอยู่ว่าเจอจานใหญ่แล้วลงมาเลยมันก็เดินไปนู่นเนี่ย ไม่เป็นไรก็ได้ออกกำลังกายไง ดื้อเลยนะ
เต็นท์หนึ่งคนใช่ไหม
เต็นท์หนึ่งคนผมนอนคนเดียว
หนึ่ง ครับหนึ่งหลังแล้วก็สองคน
ไม่นอนสอง หนึ่งหลัง
หนึ่งหลัง
ต้องครับ
บีเอาเอ๊ะ บีเอาเต็นท์ให้หน่อย เดี๋ยวเอาให้น้องพี่
ไปคู่เลยนะพี่นะสองเต็นท์นะ
แต่ทีเนี้ย ทางมันไม่น่าพอ ตอนนี้ข้างในมันแน่นมากเลย
ใช่ใช่ครับ
เพราะว่าเขา ตอนกลางอ่ะก็กลางกันอย่างนี้แหละเรียงกันหมดแล้วเขายกหนีหมดเลย ลบจับ
โอเคเดี๋ยวพี่ใจเย็นเลย พี่ใจเย็นก่อนเลย
สอง คนหนึ่งหลัง คนหนึ่งหลัง สองคนหนึ่งหลัง
เอาตังค์คืนแล้วไม่ได้เอาตังค์คืน มันนั้นจัดให้แต่แบบที่เบียดๆแบบผมติดงง ให้พี่เอ๋เขาไป ดูอีกที่มาแล้ว ดูอีกฝั่งหนึ่งแต่ซื้อที่มาเปล่าอ่ะ 1,500แล้วก็ซื้อเต็นท์นอนเอา ไปที่แรกใช่ไหม
อ่า
โอ้ย
แม่
มันก็ดีไม่เป็นไรอยู่แล้วมันก็ร่มๆอยู่แล้ว
อืมสู้ชีวิตชิบหายเลยสัตว์
กลางคืน
เพื่อนผมที่คุยกับพี่ไว้ปะ
อ่ะ เลือกเลยตรงไหนก็ได้ที่มีฟาง
ที่มีฟาง
ใช่ที่มีฟางจอดตรงไหน
โอเค
ตรงไหนก็ได้
จ่ายเงินไปยังครับพี่
ยัง
โอเค
รอ เต็นท์เดียวด้วยไม่รู้เต็นท์ใหญ่ขนาดไหน400เดาๆอีก
อืมแล้วเอกก้นด้วย <laughs> สนั่นมันคืนนี้บอกเลย
ใช่เต็นท์น่ะ ยังไง
ไปนู่นได้เลยเหรอ
ตรงนี้ได้แต่ว่าก็จะร้อนหน่อยๆถ้าไม่อยากได้ก็เข้าไปข้างในหน่อยมันจะไม่ร้อนเลย
อ๋อโอเค
นอนเย็นสบาย
โอเคเดี๋ยวผมเดินไปดูตรงนู้นก่อนก็ได้
เอาไง อ่ะเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนอยากได้ไหนอ่ะ
พื้นที่พี่มันแค่ไหนนะครับ
ที่มีฟางและ
ที่มีฟาง
ที่มีฟางที่ไม่มีเชือกเนี้ยถ้ามีเชือกนี้แสดงมีคนจอง
อ๋อ
เอาที่มันไม่มีเชือก
มันยาวไปถึงนู่นข้างหน้าเลยป่ะ
ใช่ถูก
อ๋อโอเค
เลือกเลย
ตรงนี้ก็ได้ใช่ไหม
ได้
โอเค
รอ ต้องรอดูลุ้นเต็นท์อีก
แม่งเป็นผู้ประสบภัยเฉย
เข้าแค่นี้เหรอ
เออ นายต่ำมุดเข้าไป
นี่นอนยังไงนอนอย่างนี้นอนเฉียงนี่ อย่างนี้เลย
เฮ้ยได้อยู่เนี่ยคนละล็อก
เออคนละล็อก
ตะแคงเอา
คนละกระเบื้อง
คุณ เหมือนข้างใน
คนละกระเบื้อง
ไว้
คนละกระเบื้อง
พูดตรงไอ้เหี้ยวัยหนุ่ม
กะปูเนี่ยไหมล่ะ
เออก็ปูเสือซ้อนไง
เอา
ก็ปูเสือซ้อนก็ได้เรา
ปูไม่ได้แล้วทำไมไม่ก็เราล็อกไปแล้ว
ก็ปูเสือไง ล็อกอะไร
อ๋อข้างในอ่ะ
ก็ปูข้างในเออปูข้างในไปเลย
เสือไงเราจะออกมานั่งถ้าออกก็นอกถ้านั่งนอกเอาเสือออกมาเออสมมติอะ เสือไปไง พอดีว่าคนล็อก
เสื้อยังไม่พอเลย
เฮ้ยพอดีเลยกว้าง
คนละล็อก
ล็อกไม่เลยเสือ
ว่าติดคุก
ได้อยู่นะ
แม่งเอ้ยวัยหนุ่มชัด
กระเป๋า โอ้ยกระเป๋านอนหัวไง
เออ
ๆเหตุเดียวเลย
เนี่ยเขาไม่ เสียไม่มีอะไรให้เรา
ที่ไหนอ่ะเขามีที่ไง
เขามีผ้าห่มให้เหรอ
ผ้าห่มไหนอ่ะเขามีบอกเขาบอกมีเหรอ
เขาบอกพี่ไม่เอา
เขาไม่มีอะไรให้ใช่ไหมมีแต่ที่
ไม่มีเขามีที่ให้ที่เช่า
อ๋อไม่เป็นไร ทำอะไรไม่ได้แล้ว ที่กูจ่ายแล้ว
ให้กูมากี่พันอ๋อค่าที่ค่ะ 1,500
1,500 ไง
1,500 เต็น 500
1,500 แล้วให้ตรงให้กูมา1,100ป่ะ
500
500
500เป็น2,000
เออ
พันนี่
2,000อันนี้คือ
อันนี้ 700
700ไง
700 2,700
ก็เหลือ
2,700พอดีเป๊ะที่มึงวัดจำไว้
2,700เออแล้วกูต้องคืนมึงเท่าไหร่วะ
ไม่ต้องคืน เอาเนี้ยเป็นกองกลางไว้กินเหล้ากินเบียร์เลย
เออ
กินอะไรมึงก็ซื้อกินกันไปเลย
700 เข้าใจแล้ว
เก็บไว้ก่อนหนึ่งใคร
เหตุเกิดจากกลัวคนอื่นนอนไม่ได้ <laughs> อยากเต้นนี่
จะได้เห็นเฮ้ยพี่นอน3 คนเลยเหรอ เกินไป
บอกไปเลยเดี๋ยวพวกมึงเจอโบคู่
ตอนนี้สนุกไปก่อน เดี๋ยวกลางคืนรู้เรื่อง ว่าเครื่องรถตัดหญ้า
เฮ้ยแต่คือมึงก็นอนหลับไหมฮะ
อ่ะต้องหลับ
เออ มันไม่ได้ยินเลย
ได้ยินนั่นแหละแต่ก็ฝืนหลับฝ่ายจะหลับก็พักนั่นแหละ
โอเค
แต่ง่วงจริงๆอ่ะต้องง่วงแล้วอ่ะ ก็น่าจะกินล็อกคนละหน่อย
อืม
ให้พี่นอนตะแคงก็ไม่อร่อย
ได้
นะเห็นเมื่อคืนก็นอนตะแคง
เออ
พี่ก็นอนคว่ำหน้า
นอนคว่ำหน้าเหรอ
คว่ำหน้ายังเอาไม่อยู่อ่ะ
มึงบูลลี่พี่
เอาชุดอาบน้ำออกมา เฮ้ยริมนี้
วัยหนุ่ม
นะไว้หน่อย
โอ้ยเอาไว้กูบอกโอ้ยให้กูริมรถเลยเหรออ๋อให้โดนให้พี่เอ๋โดนแล้วก่อนให้รถโอ้ย
ไม่ถูก
ไม่จับไม่ใช่ไม่ยามไม่อะไรเลยเหรอ
นี่ไงไม่ต้องกลัวแล้วไม่มีนะไม่มีโบกแล้วเราเขาหลุดนี่ชนต้นไม้ก่อน
ถอย อ๋อ
หรือไม่ก็เต็มที่ก็คือเกียร์อาร์แล้วถอยเลย
ให้กูนอนระแวงอีกแล้วแต่รถจะเข้าหน้ากูตอนไหน
เออถ้าเกียร์อาร์น่าจะโดนผมกับพี่อ่ะเพราะคนละล้อ คนละล้อดี
เอาไว้นอก
ไว้ข้างนอกก็ได้
อาจจะการไม่ดีนะ ที่จอดรถโคตร
โอ้ย
มัน
ห่วย
ให้คนจองมันต้องเว้นยกไว้แล้วว่าจองไว้กี่คน
มันต้องจดชื่อคนจอง
คือมันต้องให้สิทธิ์
เออ
จองอ่ะ
คนจองมาก่อน
ถูกต้องเอ้ยพี่คนจองโอนตังค์แล้วด้วยเรื่องอะไม่ได้จองเปล่าๆไอ้เหี้ย
ใช่ใช่มึงต้องกางไหมกางเต็นท์ให้คนจองไปก่อน
เออไม่ใช่แบบใคร
ห่วย
walk
ไม่ได้จองเปล่าๆนะโอนตังค์แล้วนะ
ใช่ใช่
บางคน walk in มามึงให้เลยอย่างนั้นไม่ได้
ใช่ใช่
เดี๋ยวใครกินพื้นที่กูเก็บยอดเลยสัตว์เดี๋ยวก่อน
หันไหนหันเสียงออกข้างนอก
ได้
นอนตะแคงใช่ป่ะ
<laughs> ตะแคงไปฝั่งนู้น
แล้วไอ้ฝั่งนี้ก็หันเสียงออกข้างนอก
เออ
แล้วไอ้ตัวกลางก็นอนตรงๆ
ผมไม่กัน
เออ
เหมือนมันตื่นเสียงตัวเองเข้าใจว่า <laughs> นอนกลนเงี้ย แล้วมันเพลียมันง่วงนะตื่นมาแต่ไม่นอนนะคือนั่งหลับนะนั่งหลับแล้วกลนเงี้ยนั่งพิงกำแพงพิงกำปูนว่าอ๋อ
เสียงตัวเองยังตื่นไหน
จริงๆแบบว่าไอ้เหี้ยเสียงกูกลนนี่หว่ากูรู้เลยว่าเสียงกูกลนแล้วกูตื่นเสียงกูกลนไงอ๋อ
กว่าจะจบ4 โมงกว่าเรื่องทุกอย่างจะจบ
โห กูที่รอเต็นท์อ่ะ น้องพี่รอเต็นท์อย่าลืมนะเขาบอกไม่ลืมค่ะเต็นท์กำลังมาโอ้โห
Big Moutain ครั้งแรกตอนอายุ40กว่า กับกูกำลังจะ40
กู42ไอ้สอง ก่อนก็มาได้แต่ไม่อยากมาไม่อยากมาเพราะอะไรช่างแม่ง ดูแต่คือแบบถามว่าอยาก
ยังไม่รู้สึกว่าอยากดู
รู้สึกแบบเอ๊ะอยู่บ้านดีกว่าไอ้เหี้ยเมื่อก่อนไม่ใช่อยากเที่ยวต่างจังหวัดเลย
อ่า
เดี๋ยวนี้นะไอ้เหี้ยว่ากูไม่อยู่ในชลบุรีถ้ากูว่ากูเที่ยวข้างนอกเยอะเลย
เฮียอิง
อะไรพี่เตกเหรอ
ไม่ใช่
อันนี้อะไรนะ
อันนี้อันนู้น
โน้นอ๋อนี่ไม่ใช่
อันนี้มีอิงค์วรันธรโอ้ยเฮียเวทีนี้แม่งโคตรอยากดูโอ๊ตปราโมทย์อีก
โอ๊ตปราโมทย์ป๊อปปองกูเลยวันนี้พรุ่งนี้เหรอ้
โอ
วันนี้เป็นอะไรโอ๊ตแล้วก็อะไรข้างบนล่ะโบกี้ไลออน
แบดมิกเซอร์
โบ กี้ไลออนแวร์เล็ต
Tilly Birds พาราดอก
อะตอม
วีเรตโบกี้โอ้โหอิงค์วรันธรเนี่ยอยากดูต่อเลยอ่ะเฮีย
วันอาทิตย์ใช่ไหมอยากอะไร
ก็คือช้างคลาสสิก490 มิลลิลิตรใช่ป่ะ10กระป๋อง Giant Pack เนี่ยกูไม่รู้ว่ามันคืออะไร
แพ็คใหญ่เหรอใจแอน
เพราะมันบวก Giant Pack อาจจะเป็น bucket หรืออะไรสักอย่างไอ้กระติกใส่อะไรพวกนั้นอ่ะ
เขาจองก็อยู่แล้วนะเดินเข้ามานะเขาไม่
Are you ready? Big Mountain จ๋า
ใส่มาประมาณหนึ่งเพื่อรอต้อนรับวงพี่ชายของเราบอดี้สแลม โอเค Big Moutain ชูมือ สุดท้ายแล้ว เรื่องนักสู้ของดีนะไม่ได้แม่ เรื่องนักสิ่งแม่มึงไม่แม่ โอ้ ยเลือดนักสู้พอมึงมีแต่ไม่ได้มี โอเค แล้วเลือดนักสิ่งแม่มึงไม่แม่มีแค่ถุงข้าวแกง
โอ้ย ใครจะไหว
เอาเลยเมื่อวานครับ
นั่งรถยังแบบนี่นะเมื่อวานยังมากันไม่ครบไง หมูสับตำหมูสับ
เปิดฝากระบอกน้ำของตัวเองก่อนยื่นให้ทีมงานด้วยนะ
Smoking is only allowed at the smoking lounge near toilets. Please.
อยู่กลางทะเล มีน้ำกับทราย ใครเกลียดคนตอแหลครับเพลงนี้เต้นแรงๆเพลงสุดท้ายแล้ว
มอบให้สำหรับ คนที่ คิดถึงใครสักคนแล้วกันนะครับเพลงต่อไปนี้ คืนนี้จันทร์ สว่าง ใจฉันมันอ้างว้าง เธอที่เคยเคียงข้าง อยู่ห่างกันแสนไกล กลางแสงจันทร์ คืนหนึ่ง เคยสัญญา กันไว้
กันหัวใจ เปลี่ยนเป็นแก้ว เปิดใจที่เธอ รัก รู้หน่อยความรัก จากฉัน ใช่ ต้องรอเธออีกนานไหม ถึงจะได้เจอกับรักที่เธอเคยบอกฉันเมื่อไรรักเก่าระหายฉันรอให้เธอเรียนรู้สักวันเพื่อการเริ่มใหม่ครั้งใหม่ เพื่อเธอกับฉันและรักเรา
สุดท้ายแล้ว Big Moutain ก็จะกลายเป็นความทรงจำในวงเล่าของเราอีกหนึ่งเรื่อง ในวันที่รถไฟเดินทางเลยครึ่งทางของชีวิตพวกเราไปแล้ว นี่มันรถไฟความเร็วสูงชัดๆ หันมาอีกทีเราเดินทางผ่านทศวรรษของตัวเองมาเป็นครั้งที่ 4 ไปแล้ว ได้แต่หวังว่าทศวรรษที่ 5 จะยังคงเป็นเรื่องสนุกของชีวิตอยู่เช่นเดิม รถไฟออกเดินทางต่อได้